สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พามาดูเต้าฮวยนมสดสไตล์อินเดียกันเลยนะครับ อันดับแรกเขาก็จะเอานมสดนะครับ ไปต้มในกระทะก่อนเลยนะครับ ใส่ดีเกลือลงไปแล้วหลังจากนั้นก็เทใส่ชามที่เป็นดินเผาใหญ่ ๆ แบบนี้ครับ เพื่อให้มันตกผลึกนะครับผม ใส่ชามเรียบร้อย แล้วก็ไปวางไว้บนชั้นให้มันเย็นนะครับพอมันตกผลึกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ตักใส่ในหม้อแบบนี้เลยครับ นี่แบบนี้นะครับ ใส่น้ำตาลลงไปใส่น้ำแข็งลงไป แล้วก็ไปปั่นแบบนี้ครับ วันนี้ไม่มีโคเลนะครับ ปั่นเลยครับผมมาจัดแก้วครับเอาแก้วดินเผาจุ่มน้ำนะครับ แล้วก็เอาที่เราปั่นนะครับ เทใส่ลงไปในแก้วแบบนี้เลยนะครับว้าแล้วก็ใส่ลูกเกดลงไปนะครับ ใส่ลูกเกดลงไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ถั่วที่หั่นเป็นแว่นๆเนี่ยลงไปใส่ชีสลงไปครับ ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบใส่น้ำแดงที่เป็นน้ำหวานราดลงไปครับผม โอ้โห สีสันมันดูน่าทานรสชาติมันน่าจะดูเจ้มจ้นน่าดูเลยล่ะครับ แบบนี้ใส่ไม้ไอติมใส่หลอด นี่หน้าตาเป็นยังไงครับพร้อมเสิร์ฟ